สวัสดีครับแกวนเป็ดแกวนต้มลูกตาลนะครับเดี๋ยวเปิดหน้ากากว่านะเอ็นน้ำมาจัดนะครับไอ้เหลืองก็อีป้าไปทำไรบริษัทอีป้าทำไรเหลืองของเขากับไม่เกี่ยวกับเราเออก็อีป้าตำน้ำตำเออก็อีป้าไปจุบแป้งโตดก็เกี่ยวกับไม่ไม่เกี่ยวกับเรา
อะไรสมอ่ะว่าสมอ่ะน้อง
เรา ต้ม อ่าเรากล้ารูด
อ๋อ
อัน อ่าไล่คนตามผมมาโอ้ยอย่าอย่าอยากโคตาเดี๋ยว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  อ่ากับไล่คนตามผมว่าคนไม้ควันนะครับคนไม้ควันเขากินปลือ
อืม
นะครับคนไม้ควันเขากินปลือควันออกเงกอ่าเนี่ยมันมันอะไรกันเนี่ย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 โลโก้
ฮ่าฮ่าฮ่า
โยนะพี่
พี่โลโก้อ่า
ฮ่าฮ่าฮ่า
นี่ไม้ควันทั้งเอ็กหนึ่งแล้วกินตมอ่ากินมากี่เบี้ย
ฮ่าฮ่าฮ่า มา มากวันนี้แล้ว
อ่าถึงกินกี่เบี้ยถึงกินกี่ปีละ
ฮ่าฮ่า อืมหลายปีแล้วน้อง
หลายปีเนาะ
อ่า
ยี่สิบปีถึงว่า
บอกวิทย์บอกวิทย์
อ่าอืมว่า
ว่านะอ๋อมามาก็ยี่สิบปีแล้วอ่าอ่า
คือบอกวิทย์นะ
ว่าว่า
อ่าตึงนะครับเดี๋ยวผมแนะนำก่อนเดี๋ยวผมให้ไอ้นายยันจ้าจ้าที่ได้
หวานไหม
อ่า
นะครับอันนี้ตม
อ่า
ตมนี่อันนี้ปั่นตามปะราปะราหนังสือ
อืม มึงมึงวิทย์ได้เลย เออ
ตามปะราหนังสือนี่ก็เรียกว่าปั่นอ่า แตงกวานะครับใบใหญ่ๆเซียนจาเล็กนะครับเซียนจาเล็กเก็บวัดเย็นกินด้วยนะครับอ่าถึงเดี๋ยวไอ้ผู้ไอ้นายยันไอ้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 นายยันจ้าติดหัวเข้าใจปื้อบอกบิดนี่นายยันไม้ไม้ควันรักปี้นะครับ
อ่า อ๋อ อ่าอ่า
อ่านี่ครับอันนี้อันนี้อันนี้ก็เรียกว่า เรียกว่าอะไรเป็นบอกตีละ
อ่ะ
อันนี้นี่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 
อ๋อบอกบอกบอกบิด
อ่ายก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 ขึ้นยกขึ้นนะมามา
อ่า อ่าบอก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 บิด
ตื้อตื้อก็ตรงนั้นเลย
บอกบิดประกอบด้วยบอก
อ่า บอกบิดอ่ะถึง
มาบอกไม้ไฟ
มาอ่าบอกมาไฟ
อ่าตึงดามมันดามมันดามมัน
อ่าดามดามมาไฟ
อ่าตึงทำทำ
ถึงอ่าบิดอ่าแบบว่าแบบเป็นเป็นเหลี่ยม
อ่า ทำ อ่าทำเป็นตามแจก
อ่าแบบมันมันมันเป็นเหลี่ยม
อ่าครับ อ่าตึงตึง
อ่า
อ่าตึงเวลากินกินเพื่อเวลากินเอาตามไม้ก็เลยที่ครับตามไม้ก็เลยที่ครับ
อ่าเวลาเห็นกาตอกออกมา
ผมได้ไป
อ่าอ่าอ่าเอา
อ่าตอกตอกออกมาพอบิดพอบิดเนี่ยถึงตอกตอกออกมา
อ่าจ้า อ่าจ้าติดเลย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 
อ่า อ่า
ผมได้ก็ได้ยัง
อ่า
อ๋อต้มต้มแย่งกันไปครับอ่าก็แย่งต้มในบอกบิดครับ
ผมได้ก็ เออทำแบบนี้แบบนี้ยกไอ้ก็เห็นนี่ยกดีกองเออเอาใช้ไปเลย
อ่า อ่าอันนี้ก็ปั่นแตงกวาครับ
เออใช้ลงไปในบอกอ่าบอกว่า
ปั่นแตงกวา แย่งไปเลย
อ่าเอาต้มแยงไปเลย
อ่า แย่งเจ็ดกะ
แล้วก็จ่ายจ่ายดามบิด
อ่าบิดบิดบิดอ่า
อ่าจ่ายดามบิด
เออจะได้จะได้
อ่า จ่ายดามบิด
อืม อันนี้สำหรับคนไม่ควันยังแต่เอือกมันนะยังยังแต่เอือกมันเลยยังรักซี่ไหม
อ่ายังแต่ยังเหลือมันแล้ว
อ๋อยังแต่เอือกนะครับเดี๋ยวยังยัง
อ่า
เออขัดจังมือคน
อ่าบิดบิดบิด
<laughs> อ่า
เลือกไปรักซี่อย่างดีแต่ไม่รักซี่แล้วก็ไม่บื้อ
มา มาแล้วมาทีเดียวแล้ว
อ่า
ยกก็ได้เลยหน้าดิ
อ่า
อ่าเรียกกับเออ
นี่คือกล้าถมตัวจริงอย่างต่ำเลยฮะที่ปีกินมาแล้ว
กับ
อ่าคลุกคลุก
ยังแต่เอื้อกแล้วกับ
โน่นดูอ่ามันต้องโกนี่ลุนโกลุนโกลุนคลุก อ่า
เอาเทใช้ความมือเทใช้ความมืออ่าอ่า
อ่า อ่าตีเรียกว่ามือเอาอ่าไอ้ก็เลยว่ามันเนียนกันนั่นเลย
อ่า อ่า เนียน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 
อ่ามันเนียนไม่ควันโลเกียวเลย
อ่า
อ่าจะตึงกับมากะบายบายอย่างนั้น
อืม อืมอืม
กับนี่ก็เรียกว่าบอกบอกบิด
บอกเวท
นะครับอ่าถ้าถ้าไม้ไม้ด้านนี่ถ้าได้ไม้เปล่าหรือว่าไม้ล่าอุ่น
ป้าเลยป้าเลย
นะครับไม้เปล่าหรือว่าไม้ล่าอุ่น
อืม
หรือว่าไม้ช่วยๆไม้ไอ้ได้ก็ที่ก็เรียกไอ้ไอ้ได้ดำหิวดำ
อ่า
อ่าตำตำกาช่วยกัน
ไอ้นี่ไม้
อืม
นะครับเนี่ยอันกินได้บายดี
นับบุตรน้องเด่นไม้นับ
ขึ้นดาวไปดิ
อ่าอ่านี่ไม่ทำแต่ห้าปีเลยถึงกินมั้ง
อ่า
อ่า
เออ
ใช่ใช่
นี่นี่ตื่นตื่นต่อได้เลยยัน
อุกอุกอุกพร่องเนาะ
หกสิบโรงแต่ว่ากินมาไม่ทำว่าที่ปีแล้ว
อืม อ่า
อ่านี่ยัง
ใช่ใช่
ยังอยู่จับจึกเดินเดินอย่างเดียวรถไม่เก้อ่ากับ
อ่า <laughs>
ยิ้มโล่จังยิ้มโล่จัง
อ่า
ได้ตังค์
อ่าไอ้นายยันนะครับ
อืม
จ้าติดบอกบิดอะไรบอกบิด
อ่า
ไล่คนบอกเริ่มไม่ใจยุ่นใจยุ่นไม่ได้นะครับยุ่นมันต้องติ้มกองเก้งใจยุ่นมาติ้มมันก็ไม่เนียน
อ่าใช่ใช่ใช่ อ่าใช่
นะครับมันก็ไม่เนียน
ใช่บอกวิธีดีว่า
นะครับ อ่าบอกบิดนี่คือมัน
จาบิดมันจาบิด
อืม
จะอันนี้ตำกันมาเป็นสามเหลี่ยม
เนียนเนียน สามเหลี่ยม
อ่าสามเหลี่ยมและกุดจ้าบนะครับอืม
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
อันนี้หมายดีนี่หมายแรกนะเจนนี่
ไม้นักบุตร
ฮะ
ไม้นักบุตร
โอ้ ช่วยช่วย
ตาพอน้องเด่นแล้วจำ
อืมโอ้โปทำไมไอ้เออ
อืม
ทำไม
อืม
โอ้
ไม่ต้อง
วิ่งมือโปนะครับ
อืม อืม
เข้าใจเลยนะครับสำหรับฐานที่มือไม่ยัดครับนะครับแล้วก็คนที่ไม้ควันนะครับก็ลงไปทำกันเลยไม้ป้อยลุย
อืม อืม อ่าใช่ใช่